คุณฟล็อกเว้ย ไปครับ มาขึ้น โขนขึ้น เบี้ยขึ้น โขนขึ้น โขนขึ้น เม็ดขึ้น มาไป เรือจอตัวที่หนึ่ง เรือจอตัวที่สอง จิ้ม ดันครับ ดันครับ จิ้ม กินหรือ กินตัวนี้ครับ ม้าขึ้นนะครับ โถเว้ย ไงดี กินแล้วกัน กินครับ กินครับ เดี๋ยวโคนเตรียมสไลด์ท่านผู้ชม กินครับผม มาครับโคน ไปขุนขยับหน่อยดีกว่าไม่อันตรายว่ะ ไปเม็ดไป ไปครับโคนต่อตัวนี้ กินครับ ไปครับโคน เอาม้ากินก็คือเสร็จเลยนะครับม้ากินไม่ได้นะท่านผู้ชม ได้ไหมวะเดี๋ยวนะเอาผูกไว้ก่อนผูกไว้ก่อน ไป เอาไงเอาเรือฟันมาไหม ถ้าเขาเอาเรือฟันม้าเนี่ยผมจะเอาโคนกินเบี้ยก่อนนะครับ ไม่สนใจเลยโห ไม่สนใจจริงเลย กินไปกินไปเลย กินโคนเราหงายลูกกินมานะท่านผู้ชม หนีไหมหนีเปล่า หนีว่ะ หงายไล่ม้าหนึ่งที ม้าหนีไปไหน หนีไปตานั้นหรือเปิดลูกก่อนครับ เปิดลูกหนึ่งที ลูกอีกหนึ่งทีเนี่ยเขาจะแพ้ไหมวะท่านผู้ชม นะลูกอีกหนึ่งทีครับ ได้อยู่เว้ยลูกอีกหนึ่งทีลูกอีกหนึ่งที โอเค อย่างนี้เลยแล้วกันท่านผู้ชม ให้หนีไม่ได้ดีไหม กินตัวนั้น อ่ะไปแยง คือเขาเอาเรือมาป้องกันได้นะครับแต่ว่าเราจะลุกตัวนี้ โอเคขอบคุณครับหมูเด้ง ชื่อน่ากินจัง มาคุณหมูเด้ง มาไปครับ ขนขึ้น เบียร์ขึ้น ขนประจำตำแหน่งลบหมาเทียมแน่เลยมาขึ้นไปครับ มาขวาเว้ย เฮ้ย ทำไรอ่ะ ไปจอก่อน เขากล้ามปูมาแต่ไว เฮ้ยกินเลยเว้ยกินครับกินครับ ทิ่มไปเลยครับรอยเบี้ย กินว่ะกินครับ หมาหนีไปตานู้นเลยเว้ย ไปครับใจเย็นเม็ดไป เม็ดขึ้นไปเลยครับเม็ดขึ้นไปเลย โอ้โอ จ่ายเงินไปครับ กินครับผม เอาเขาไปกินตัวนั้นเราก่อนเว้ย กินครับเอามากินนี่แหละ เม็ดแรกเว้ย เอาเม็ดมาแยง กินดีครับ ดีไหม อ่ะกินเข้าไป โดดกินโคนนี่ไหมเนี่ย หรือว่าจะแลกกันเลยดีวะท่านผู้ชม อ่ะแลกกันเลยดีกว่ามา กินครับ ไปโคนบุ โอ้โหมันโคตรโล่งเลยว่ะ โล่งมาก กินครับ จ่ายเงินไปครับ โอเคลุกเข้าไปหนึ่งเท กดมาไว้ครับกดมาไว้ เหลือไปกลัมครับ <laughs> ลุกเข้าไป หนีไปไหน โอเคลุกเข้าไปอีกทีหนึ่ง มาฟรีไหมยังเว้ย ลุกเข้าไปอีกทีหนึ่ง กินเลยไหม ไม่ยังไม่กิน เอาไงดีเนี่ย ถ้าผมดันขึ้นไปตรงๆเนี่ยเขาจะต้องเอาเรือกินใช่ไหมท่านผู้ชม นะผมลุกอีกหนึ่งทีแล้วกัน โอเค กระเถิบเนี่ยเขาจะต้องเปิดลุกแน่เลยวะ ใช่ไหมกระเถิบแล้วก็จะต้องเปิดลุก อ่ะมา กินม้าดีกว่า เอาเลยเปิดลุกมาเร็ว เปิดลุกตัวนั้นไปครับหนีครับ ผมลุกอีกทีหนึ่งเขาแพ้นะท่านผู้ชมเขาถอยมาไม่ได้นะครับ ถอยมาผมดันคนขึ้นไปตรงๆ ใช่ไม่มีตัวอะไรผูกแล้วตายแน่ๆน้องหมูเด้ง เล่นเสร็จแล้วอยากจะไปกินซุกี้จังเลยหมูเด้ง น่ากินชอบ น่าจะไม่รอดนะครับอ้าวไม่ยอมเว้ยโอเคกิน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 โอเคขอบคุณครับ